วันนี้พลเอก ดาว์พงษ์ รัตนสุวรรณองคมนตรีเดินทางไปมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่สอง ในช่วงเช้าได้บรรยายพิเศษและร่วมอภิปรายความสำคัญของมหาวิทยาลัยราชภัฏกับการพัฒนาเชิงพื้นที่ในการเสริมหนุนองค์ความรู้วิชาการร่วมกับภาคีเครือข่ายเพื่อการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นภายใต้กรอบยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นระยะ ยี่สิบ ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า และร่วมถอดบทเรียนภาพรวมการดำเนินงานรวมทั้งการระดมสรรพกำลังและแหล่งทรัพยากรในการพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏ ในช่วงบ่ายองคมนตรีได้ลงพื้นที่เยี่ยมชมโครงการพัฒนาพื้นที่การเรียนรู้ชุมชนณอุทยานการเรียนรู้นครราชสีมาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาร่วมกับเทศบาลนครและชุมชนในพื้นที่ร่วมดำเนินการพัฒนาท้องถิ่นในด้านต่างๆอาทิด้านเศรษฐกิจยกระดับวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวบ้านปรางนครอำเภอคงด้านการศึกษายกระดับคุณภาพการศึกษาโรงเรียนขนาดเล็กโดยใช้นวัตกรรมการบูรณาการแบบคละชั้นและคละวิชาโดยแนวคิดเชิงคำนวณเช่นโรงเรียนบ้านเด่นหัวบึงวิทยาอำเภอโนนสูงด้านสังคมยกระดับคุณภาพชีวิตของนักเรียนโดยสร้างสรรค์ภูมิสีเขียวสนามเด็กเล่นพอเพียงและระบบจัดการขยะที่ยั่งยืน และด้านสิ่งแวดล้อมนวัตกรรมขยะชุมชนและการพัฒนาเกษตรกรในพื้นที่ดินเค็มจังหวัดนครราชสีมาด้วยศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนเป็นต้น